พิ้งกี้เก็บตัวเงียบโดนว่าไม่สมควรได้โอกาสถ้าจะกลับเข้าวงการเรียกได้หลายคนคงทราบกันไปแล้วสำหรับพิ้งกี้ สาวิกาได้เดินทางออกจากทัณฑสถานหญิงซึ่งพิ้งกี้นั่งอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์สีขาวมีผู้ชาย1คนและผู้หญิง1คนไปรับซึ่งพิ้งกี้ใส่เสื้อสีขาวลายทางยาวใส่แมสนั่งบริเวณด้านหลังโบกมือทักทายตลอดเวลามีสีหน้าที่ยิ้มแย้มและผมเริ่มยาวแล้วแต่ไม่ได้ลงมาให้สัมภาษณ์ซึ่งคุณแม่ของพิ้งกี้ไม่ได้ออกมาด้วยในครั้งนี้โดยหลังเธอถูกปล่อยตัวออกมาก็ยังคงเก็บตัวเงียบซึ่งก็มีชาวโซเชียลแบ่งออกเป็นสองฝั่งว่าเธอควรได้รับโอกาสปล่อยตัวหรือไม่ฝั่งที่เห็นด้วยบางก็บอกว่าน่าจะให้โอกาสเพราะเธอเป็นคนกตัญญูเล่นละครหาทุนช่วยครอบครัวมาตั้งแต่ยังเล็กและคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนอีกด้านหนึ่งบอกว่าไม่ควรแล้วหากเป็นคนธรรมดาก็ยากที่จะได้รับโอกาสแบบนี้ถึงจะอย่างไรก็ตามคงจะต้องให้ทางผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจเองคนเราเวลาทำอะไรพลาดไปก็คงอยากได้รับโอกาสกลับตัวอีกสักครั้งตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีทั้งคนรักและคนไม่ชอบพิ้งกี้จะทำอย่างไรต่อไปกับอนาคตในวงการบันเทิงคงต้องรอติดตามกันอีกครั้งค่ะ